ก้อนแน่
น้ำก้อน
ขอน้ำก้อนแน่
ขอน้ำก้อนแน่
น้ำขัง
แหกแหกเซี่ยวเลยครูนะแหกเซี่ยวเลย แหกเซี่ยวเลยแหกเซี่ยวเลย แหกเซี่ยวเลยได้เซี่ยว
เอ้ยเอ้าเอ้า แม่มันหัวคน
อี พี นี่ก็ สีต่อจาก อี พี ที่แล้วครับเฮาสีพาพี่น้องไปชมบรรยากาศ การต้อนรับพี่น้องจาก สปป.ลาวไปเบิ่งกันเลยครับ
บ่ถูกจักบางยานี่
พาพี่น้องเมากันพี่น้องเลย
ว่าได้ลูกลุกเบิกได้มาตั้งแต่น้อย
มาตะกี้ตะกี้มาอยู่เนาะตะกี้เนาะแซ่อยู่เบียร์สร้างนะ
แซ่บ
เป็นไงมายากอยู่มันนี่มายากอยู่ มายากมายาก
ยากก็เดี๋ยวสิบ่ได้มาละสิ ก็เดี๋ยวสิได้กลับ
ปีหน้า ปีหน้ามาอีก
มาอีก
ปีหน้ามาอีกปีหน้ามา
ทำมายากมาสิบ่มาเด้
เพราะปีหน้ามันไม่ยากดอก
ยากลูกมาอยู่
ยากแต่ปีนี้แหละ
มา
พาพานครมาเด้อบัดนี้เด้อ
แมนมาแต่ตอนสาม
พานคร สามโมงยัง ตาแขกแล้วกันในพาสปอร์ตนะ
เอาได้เอาได้ สิหมดแล้วนี่นะ
สิเบิดแล้วสิเบิด
สิหมดแล้วได้นี่ เอาเด้อ เอาเด้อตา
นี่แหละเป็นพี่เป็นน้องนะลุงเลยนี่เด้ออันนี้ก็น้องสาวน้อย
พ่อกันเท่านึงนะ
น้องสาวน้อยเนี่ย น้องสาวน้อยนี่ก็เลยพี่เป็นน้อง ยกได้เบิดแล้วแหละ ข้าจำมากอยู่ ยำมากยำผู้
นายดอกดอกคือนอนนายดอก
เออกันเรามากกับข้างแล้วก็ปะเท่า ก็ม่วนแล้วเนาะนอนเออก็บ่ว่าแล้ว ไอ้ยา
ว่ามันมาก่อนจ้ะ
เรามาก่อนแล้วเรามาแล้วสาวน้อยฝันเห็นแล้วว่า
นั่นแล้ว ค่อยผ่านมือนั่นน่ะ
เอ้าเจ้าฝันสาวน้อยก็ฝัน
ได้เนาะค่อยผ่านค่อยละมาจู้เล
เฮ็ดน้อยว่าเขาฟังอยู่
ผู้จู้หนทั้งบรรลุแก่
มาครับมาเมาลิ้นมาลิ้นมา
เขาไปนั่งใน
ตำจอก ตำจอก
ก้อนมาให้แม่ ก้อนมาให้แม่แป๊บนึงแป๊บนึงค่ะ
ก้อนน้ำก้อน
ก้อนน้ำก้อน
น้ำก้อน
น้ำก้อนน้ำก้อน ขอน้ำก้อนแน่
น้ำก้อน
ขอน้ำก้อนแน่
ขอน้ำก้อนแน่
น้ำแข็ง ช่วยกันบ่ได้ ก้อน
เอาตำจอกยกเลยตำเลย มานี่เมาให้ม่วนเด้อ เออเมาให้ม่วนนะ
บ่ได้เมาเบียร์ได้เมาเหือ
เมาเรือ
โอ้ยอย่าไปโอนหัวบาทเดียว
จ้างไปฟ้าฟ้ามา
อย่าไปโอนหัวบาทเดียว
ลูกพี่เป็นไรลูกพี่ใครล่ะ
ทางฟังมาท่านมา
แล้วมาตักดูแบบมันก็ได้
มายก ลุงแก้วลุงแก้วยก มา มาเมืองไทยม่วนอยู่มาเมืองไทยนะ
บนนี่เลย
ม่วนหรอมาเมืองไทยนะ เอ้ยได้ได้เสี่ยวเราแหกเสี่ยวเด้อแหกเสี่ยวเด้อ แหกเสี่ยวเลยแหกเสี่ยวเลย แหกเสี่ยวเลย มาลงมา
อ่า อ่าอยู่ดี
ม่วนว่ามาเมืองไทยนะ
มวนมวนมวน
เอา น้อย แหกแหกเสี่ยวเลยครูนะแหกเสี่ยวเลย แหกเสี่ยวเลยแหกเสี่ยวเลย ได้เสี่ยวเลยได้เสี่ยวเลย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้าสาวไทยอย่ายอมสาวไทยอย่ายอมสาวไทยอย่ายอมนะ เออ นายอีเวนซัมมิวอะไรอีก
เต้นบวงสรวงสักเพลงไหมอ่าเจ๊เพชรเจ๊เพชรเจ๊แม่แม่บวงสรวงหน่อยค่ะลุกขึ้นนะคะลุกขึ้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันเป็นวิดีโอเลย
ยกมือค่ะ ใครก็ให้ยกเลยนะ แต่เสียใจยกไม่ได้แล้วพอไม่แห้ง จาก
เร็วเร็ว
ใช้เจ็ดพัน ใช้ไปสามพัน เหลือสี่พันเอา จากสี่จุดกูว่าอยู่นี่ ขอบคุณเดี๋ยวเงินสามพัน
หากอายบ่มีติดต่อบ่มีนั่นดอกว่าสาวลาวเบาไทยน้ำของที่การหัวใจ การไปแฟนละเป็นแฟนกับไทยบ่มีความหมายที่จากใจ
เฮ้ย เว้ย
ได้
สามโมงสาม เบิดหมดเลย เบิดแต่เก่ง
เอา
เอากันลุง เอากันนะ ไปอย่าดองกัน ลุงอย่าดองกันใช่ไหม
มีวะ
นี่นี่ โอ้อีดป้าไปได้แล้วอีดป้าไป อีดป้าไปแล้วนะเนี่ย
ก็มีโอกาสเนาะบนเส้น
มาค่อยกินเหล้ามาค่อยลูกค่อยกินเมาแต่ค่อยบ่เคยหลายใจ บ่ เวรกรรมให้น้องได้อีลาไปเป็นพันละยาลูกรักอีลาเวลาเมา บ่มักกะลอบ่มักกะลอ ค่อยสิเมาแต่ค่อยบ่เคยหลายใจ บ่มักกะลอดาไปกะลอที่ค่อยสิเมามักกะลอที่ค่อยสิเมาแต่สาวลาว
ที่กระเทียมเด้อวันนี้
นี่ข่าวว่าข้ามลาวผู้เดียวอ่ะ
ข่าวเล่ามาเฮือมาป๋าแล้วได้กินกระเทียม ยอบซะก่อน
ภาษาหัว
ว่าแล้วพี่น้องมาพี่น้องบ่เมาบ่ได้นะ
บ้านนอกไอ้นาเติมตาโห แม่น้อง บ่ทานนี้ นาเซนาปี เพื่อปีละต้องสองสาม ยังขาดไปเคยมาสิเจยหุ่นแห่งสาม ใจ ใจประสงค์สาวคนโห คงสิสมปอง ลาลาลา ป้าหอฟังโดดหัวแค่แค่ที่คอคอจะแห้งแล้วเนี่ยเอาเอา
ขอเสียงสาวเพิ่มแห